ไปได้นิดเลย ยาวมาเลย ยาวมาเลยนิดเลย
ตันพี่ดิด
ตังเก็บแล้ว ตังอยู่หน้าฟ้าใสอะเด้อ
มีหรือตังอะไรวะ อย่าพูดเรื่องเงินผ่านสื่อสิ หลักฐาน
กอดก่อน
มันเซ็ตนะจอดแถวนี้นะ
บอกว่าเนี่ยเขา ก่อนไปยืนได้ตรงนั้นเขาบอกเนี่ย
เอา อะไรวะ
ยิ่งกดมันก็ยิ่งติด
เอาเร็วๆหน่อย เดี๋ยวหนูจะใส่เพลงบึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> อย่าแย่งกันสิ
แล้วมันจะเต้นหนีไปไหนนะ
เหนื่อยเฉย มาพีเอสมีแรงนะ
ใช่ดอกติด
เอาตูดแกพี่
มีแรงก็มันไม่เจ๋งยี่ดอก
ดิตูดแกฝั่งเนี้ย
มันไม่จริงหรอกที่กูไม่ได้มีแรงนะตอนนี้ มันติดไงนะ
พี่แอดรูปดึงดีกว่าแกอีกแกทำไมไม่ไปอยู่หัวนู่นล่ะพี่ดิด
มันมือ ไม่อย่าดันไม่ต้องดันนะปล่อยเลยดึงใครดึงมัน เออ ห้ามดันดันแล้วมันก็ตึง
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน VD ของเรานะครับ
เดี๋ยวพอ